สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ EVOTECH อีกแล้วครับผม ตู้นี้เป็นตู้เทอร์โบ สิบห้า นิ้วครับ เป็นรหัส อี ที หนึ่งห้าหนึ่ง บี เป็นรุ่น B ครับ เป็นรุ่นรุ่นขนาดกลาง ตู้นี้ก็จะมีสัดส่วนสูง หกสิบห้า ลึก หกสิบ กว้าง ห้าสิบ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวประชมภายในตอนที่ยังไม่ใส่ตะแกรงครับ ก็จะประมาณนี้เลย ดามภายในเรียบร้อยฮะ มีหูจับฝาบนครับ มีสปิคอนสองชิ้น หูจับด้านละสอง เป็นสี่ชิ้นต่อใบ วันนี้จะจัดโปรโมชั่นครับ เฉพาะลูกค้าที่โอนเท่านั้นนะครับ คู่นี้ใบละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใบละ ตรงตรงตรงคู่ละ สองพันห้าร้อย บาทครับ คือจ่าย สองพันห้าร้อย บาท คือส่งฟรีให้เลยครับ สองพันห้าร้อย สองบาท สอง สองใบ ก็คือ สองพัน คือโอน สองพันห้าร้อย ก็รอรับสินค้าได้เลยครับ คือรวมส่งให้เลย ส่งฟรี เป็นโปรโมชั่น โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด นี้นะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจเทอร์โบ สิบห้า นิ้ว เป็นสีระเบิด นี่นะครับ สวยๆเลย เป็นไม้ปาร์ติเกิล สิบห้า มิลนะครับ สำหรับลูกค้าที่โอนเท่านั้นนะครับ สองพันห้าร้อย ส่งฟรีทั่วประเทศ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ